มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อโลกใบนี้ไม่มีฝนตกมาเป็น10 ปีแล้ว และน้ำก็ได้กลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าทองคำโดยน้ำ1ขวดมีมูลค่าสูงถึงหลักแสนบาท จนถึงขั้นทำให้คนบางคนต้องยอมไปกินน้ำมันแทนน้ำดื่ม และเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 119 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Young Ones กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่สหรัฐอเมริกา โดยที่ในตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยต้องเผชิญกับภาวะภัยแล้ง พื้นแผ่นดินแห่งนี้ที่เคยเขียวขจีนะครับ ก็กลับกลายเป็นทะเลทรายอันแห้งมาก โดยภาพเนี่ยก็จะตัดไปหาเจอโลม เด็กหนุ่มที่เติบโตมา โดยไม่เคยได้เห็นความเขียวขจีของพื้นที่ที่เขาอยู่นี้เลย แต่เออร์เนสพ่อของเขาเนี่ยเคยเห็นมันมาก่อนครับ โดยพ่อเนี่ยก็พูดถึงมัน แล้วก็ต้นข้าวที่เคยปลูกได้ และพ่อเนี่ยก็ยังคงเชื่อมั่นว่า พื้นดินแห่งนี้จะสามารถฟื้นฟูกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แม้ว่าตอนนี้จะเกิดการต่อสู้แย่งชิงน้ำกันอย่างหนัก บางคนเนี่ยก็ย้ายออกไป แต่พ่อเนี่ยเลือกจะอยู่ต่อเพราะเชื่อเพียงแค่ว่าถ้าที่แห่งนี้เนี่ยมีน้ำแผ่นดินนี้เนี่ยก็จะกลับมาเขียวชอุ่มได้อีกครั้ง โดยทั้งสองพ่อลูกนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันอยู่สองคน โดยที่ทั้งคู่เนี่ยก็มีความหวังว่าวันหนึ่งทุกอย่างเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่แล้วนะครับ ในเช้าวันหนึ่งพ่อเนี่ยก็ได้ออกไปยิงชายสองคนตาย เพียงเพราะพวกเขาพยายามจะงัดเข้าไปในห้องน้ำกลางทุ่งโล่ง โดยที่เจอโลมเนี่ยก็ยืนดูอยู่เฉยๆอย่างเคยชิน และพอพวกเขาเนี่ยเข้าไปในห้องนั้นนะครับ ก็ต้องพบว่าบ่อน้ำที่นี่เนี่ยไม่มีน้ำเหลืออยู่อีกต่อไปแล้วทำให้สองพ่อลูกเนี่ยจึงจูงลาขนของออกเดินทางกันต่อไป จนพวกเขาเนี่ยได้เดินทางมาถึงยอดเขาที่มีท่อส่งน้ำสำหรับจำหน่าย ซึ่งผูกขาดโดยรัฐบาลครับ โดยเออร์เนสก็ได้เอาของใช้และก็ของหายากมาแลกกับน้ำส่งกลับไปให้ครอบครัว แต่วันนี้เนี่ยเขามาถามเรื่องที่น้ำเนี่ยไม่ไปถึงพื้นที่ฟาร์มของเขา โดยคนที่นี่เนี่ยก็บอกแค่ว่า พวกเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนเส้นทางน้ำเพื่อชาล้างพืชผลของเขานั่นเอง และเขาเนี่ยก็ต่อรองอะไรไม่ได้เลยพอพวกนั้นบอกแค่ว่าให้เขาเนี่ยขนของมาให้ก็พอ เรื่องน้ำเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะจัดการให้เอง และระหว่างที่สองพ่อลูกนะครับได้เดินจูงลากลับออกมากัน เจ้าลาที่ต้องแบกของเดินทางลงเขา ก็เกิดล้มตกลงมาขาหัก จนกระดูกของมันเนี่ยโผล่ออกมา และมันเนี่ยก็ร้องอย่างเจ็บปวดทำให้พ่อเนี่ยต้องตัดสินใจฆ่ามัน เพื่อไม่ให้มันเนี่ยต้องทรมานไปมากกว่านี้ครับ โดยหลังจากที่จัดการเจ้าลาเสร็จนะครับสองพ่อลูกเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านฟาร์มเล็กๆของพวกเขาที่มีแมรี่ลูกสาวอีกคนรออยู่แล้วโดยเธอเนี่ยก็ได้เอาอาหารถุงที่รัฐส่งให้พวกเขาเทให้ทุกคนในบ้านกินแม้ว่าจะไม่อยากกินก็ตามนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่น จากนั้นทุกคนเนี่ยก็ใช้ทรายในการล้างจานโดยแมรี่นั้นเย็นชากับพ่อพอวันนี้เนี่ยเขากลับมามือเปล่าไม่มีผ้าที่เธออยากได้กลับมาด้วยทำให้เธอเนี่ยเดินหนีเขาขึ้นห้องนอนและยังบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเธอจะไม่ไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลกับพ่ออีกด้วย โดยที่ในคืนนั้นขณะที่พ่อกับเจอโรมเนี่ยอยู่ในห้องของตัวเองและนั่งฟังรายการข่าวจากวิทยุทางด้านแมรี่เธอเนี่ยก็ได้สวมผ้าคลุมผมและก็ใส่แว่นตาก่อนจะขับรถหายออกไปในความมืดครับ โดยที่ในวันต่อมาทางด้านเจอโรมกับพ่อก็ได้มาที่บ้านประมูลของแซมมวลเลเวอร์และได้ซื้อเครื่องจักรกลที่มีชื่อว่าซิมูลิตชาโดหรือที่เรียกสั้นๆว่าซิมกลับมาด้วยครับโดยซิมเนี่ยก็เป็นหุ่นยนต์ที่มีสี่ขาทำงานขนของตามคำสั่งทำให้พวกเขาจึงเอามันมาแทนลาที่ตายไปและการประมูลในครั้งนี้พวกเขาเนี่ยก็สามารถชนะการประมูลของเฟลมิงเด็กหนุ่มลูกชายของแซมมวลมาได้ และหลังจากประมูลเสร็จสองพ่อลูกเนี่ยจึงพาซิมไปอวดแคทเธอรีนภรรยาและแม่ของพวกเขาที่โรงพยาบาลครับ โดยแคทเธอรีนนั้นเธอเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุและต้องอยู่โรงพยาบาลแบบถาวรเพราะต้องใช้เครื่องช่วยเดินที่ต่อสายเข้ากับโครงแบบพิเศษเพื่อทำให้เธอเนี่ยเดินได้ และในระหว่างที่ทั้งสองพ่อลูกเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้านนั้นนะครับทั้งสองพ่อลูกเนี่ยก็ได้เจอกับล็อบบี้และซูดคู่รักวัยรุ่นที่อุ้มลูกของตัวเองเนี่ยมายืนขายอยู่ริมถนนทำให้เขาเนี่ยจึงแวะจอดเติมน้ำให้รถและเอาน้ำให้พวกเขาดื่มแถมยังบอกให้ล็อบบี้เนี่ยพาลูกไปหาหมอและเขาเนี่ยจะแวะไปจ่ายเงินให้เองด้วย โดยวันนี้นะครับจึงต้องกลับมาหาแมรี่แบบไม่เหลือเงินอีกแล้ว และหลังจากนั้นเฟลมิงเนี่ยก็ได้มาหาเออร์เนสที่บ้านเพื่อจะขอยืมซิมไปใช้แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ให้ไปครับทำให้เฟลมิงเนี่ยพูดทิ้งท้ายกับเขาว่าลูกๆของเขาเนี่ยคงไม่รู้ว่าเขาเนี่ยทำอะไรกับภรรยาของตัวเองเอาไว้บ้างก่อนที่จะกลับออกไป และต่อมาหลังจากเหตุการณ์นั้นเออร์เนสเนี่ยก็ได้พาเจอโรมเอาซิมขนของไปส่งอีกครั้งครับโดยครั้งนี้เขาเนี่ยก็พยายามต่อรองขอให้ทางนั้นเนี่ยยอมส่งน้ำให้เขาซึ่งมันเนี่ยก็ยังไม่ได้ผลครับทำให้วันนี้เขากับเจอโรมก็เลยต้องออกแรงขุดหลุมทำกับดักสัตว์แทนบ่อน้ำที่แห้งเหือดแทน โดยเออร์เนสเนี่ยก็ได้เอ่ยบอกลูกชายว่าเขาเนี่ยไม่ห่วงเจอโรมสักเท่าไหร่แต่ห่วงแมรี่พี่สาวของเขามากกว่าเพราะกลัวว่าแมรี่เนี่ยจะมีชีวิตที่ไม่ดีส่วนเจอโรมเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากมีแฟนในตอนนี้แต่พ่อเนี่ยก็อยากให้เขาหาใครสักคนมาแต่งงานด้วยจะได้รู้จักคิดและลงมือทำอะไรขึ้นมาบ้าง โดยทั้งสองพ่อลูกก็ได้เล่นสนุกกันหลังขุดหลุมเสร็จครับแล้วก็ตรงกลับบ้านกันต่อ และเมื่อกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ ตัวของเออร์เนสเนี่ยก็ได้มารู้ว่าแมรี่เนี่ยกำลังคุยอยู่กับเฟลมิงและเขาเนี่ยก็ไม่ชอบใจเอาซะเลย และก็อยากให้ลูกสาวเนี่ยเลิกยุ่งกับเด็กจอมก่อปัญหาคนนี้ซะ แต่แมรี่เนี่ยก็ไม่ยอมทำตามที่พ่อบอก โดยเธอเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า เธอเนี่ยยินดีจะไปจากที่นี่ แต่จะไม่ยอมให้พ่อสั่งให้เธอเลิกรักกับเฟลมิง พ่อและลูกสาวเนี่ยก็ได้คุยกันอยู่สักพักครับ แต่ความเห็นของพวกเขาเนี่ยก็กลับไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ โดยพ่อเนี่ยเพียงต้องการปกป้องเธอ แต่มันเนี่ยกลับทำให้เธอเนี่ยเกลียดพ่อตัวเองไปจนได้ และหลังจากพูดคุยกันเสร็จ แมรี่เนี่ยก็ได้ร้องไห้วิ่งไปหาเจอโลมที่กำลังเล่นอยู่กับหุ่นยนต์ซิม โดยน้องชายเนี่ยก็ตกใจมากที่เห็นพี่สาวร้องห่มร้องไห้ โดยเธอเนี่ยก็บอกกับเขาว่า เธอเนี่ยต้องการเงินเพื่อไปจากที่นี่ทำให้เจอโลมจึงเอาเงินที่ตัวเองมีส่งให้พี่สาว และตอนนั้นพ่อเนี่ยก็ได้เดินตามมาบอกให้เธอคืนเงินน้องไปเสีย แล้วก็อุ้มกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเนี่ยไปไหนได้ทำให้ฝ่ายลูกสาวก็เลยคร่ำครวญออกมา ก่อนจะบอกว่าพ่อเนี่ยทำให้ครอบครัวย่ำแย่ และเธอเนี่ยก็ผิดหวังในตัวพ่อ สุดท้ายเออร์เนสที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็ทำได้แค่ตอกตะปูใส่ประตูหน้าต่าง แล้วก็ขังลูกสาวเอาไว้ในห้อง และตัวของเขาเองก็ออกไปนั่งดื่มแอลกอฮอล์อันแสนมีค่าอยู่ข้างนอก และต่อจากนั้นในวันถัดมา ในวันนี้นะครับ ตัวของเออร์เนสเนี่ยก็ต้องพบว่าซิมเนี่ยได้หายไปจากโรงเก็บของที่ล็อกเอาไว้อย่างดีทำให้เออร์เนสจึงไปที่บ้านของแซมมวน และก็ได้รู้จากผู้เป็นพ่อว่า เมื่อเช้าเนี่ยเฟลมิงบอกว่าจะเอารถของแซมมวนขึ้นไปส่งของบนยอดเขา แต่ไม่รู้ว่าจะได้น้ำมาไหม จนป่านนี้เนี่ยก็ยังไม่กลับมาเลย ทำให้เออร์เนสที่ได้เบาะแสเลยขับรถตามไปที่ยอดเขาในทันทีครับ แต่เขาเนี่ยกลับถูกพวกบนนั้นจับตัวเอาไว้ เพราะคิดว่าเขาเนี่ยจะมาขโมยของ ซึ่งแท้จริงแล้วเฟลมิงต่างหากที่เป็นคนขโมยไป แต่ทว่าหลังจากนั้นเออร์เนสเนี่ยจึงถูกซ้อม แม้ว่าเขาเนี่ยจะปฏิเสธว่าไม่ได้ทำแต่เขาเนี่ยก็ลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็คว้าปืนไว้ได้ จึงหนีออกมาได้ครับ และระหว่างที่เออร์เนสเนี่ยเดินลงมาจากเขา เขาเนี่ยก็ได้เจอกับเฟลมิงที่กำลังนอนพิงต้นไม้พัก จากการใช้ซิมขนของที่ขโมยลงมาอยู่ทำให้เขาจึงเอาปืนไปจ่อเด็กหนุ่มไว้ แล้วก็ปลุกให้ตื่นขึ้นมา และหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ผูกล่ามเฟลมิงไว้กับซิม และให้เดินไปกับเขา ถึงอย่างนั้นเด็กหนุ่มเนี่ยก็ยังพูดจาถึงแมรี่ไม่เข้าหูทำให้เขาเนี่ยจึงโดนเออร์เนสใช้ปืนฟาดไปหนึ่งทีครับ โดยหลังจากที่เดินกันมาสักพักนะครับ ตัวเฟลมิงเนี่ยก็ได้ร้องขอน้ำดื่ม แต่เออร์เนสเนี่ยก็ไม่มี จึงตัดเชือกที่มัดมือเด็กหนุ่มออกให้ แล้วเอาแอลกอฮอล์มานั่งดื่มกับเด็กหนุ่มแทนน้ำ โดยเฟลมิงเนี่ยก็ขอโทษเขาที่ขโมยซิมมา และที่พูดจาไม่ดีกับเขาวันก่อน แต่พอกำลังจะเดินออกไปกันต่อ ตามที่เออร์เนสบอกว่าต้องเอาของไปคืนพวกคนคุมน้ำ เฟลมิงที่เห็นว่าเออร์เนสเมาแล้ว และตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากกลับไปโดนฆ่า จึงได้ปาหินใส่หัวของเขา และยังกรอกแอลกอฮอล์เข้าปากเขา จนเขาเนี่ยตายอยู่ตรงนั้น และหลังจากเหตุการณ์นั้น ตัวเฟลมิงเนี่ยก็ได้กลับมาพาแมรี่หนีไปกับเขา โดยไม่ได้บอกอะไรกับเธอ โดยเจอโลมเนี่ยก็รู้สึกเอะใจ จึงออกไปตามหาพ่อ และเขาเนี่ยก็เจอขวดแอลกอฮอล์เปล่าตกอยู่บนพื้นในหุบเขา แล้วก็เดินไปหาต่อ จนเจอซิมอยู่ในเขตของพวกคนคุมน้ำทำให้ได้รู้ว่าพ่อเนี่ยตายแล้ว โดยซิมเนี่ยก็ถูกใส่ร้ายว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ฆ่าพ่อของเขา หลังจากนั้นแมรี่กับเจอโลมเนี่ยก็ไปบอกข่าวร้ายกับแม่ด้วยความเสียใจ และเมื่อไปบอกแม่เสร็จและกลับมาถึงที่บ้านนะครับ ตัวของเจอโลมก็ได้ใช้ค้อนเหล็กทุบซิมหลายครั้งด้วยความโกรธทำให้เฟลมิงเนี่ยก็เลยเข้ามาทำตัวเป็นพี่ชายที่ดีของเขา ทั้งปลอบใจและก็โน้มน้าวว่าตัวเองเนี่ยทำงานเป็นคนส่งของเพื่อเอาน้ำเนี่ยมาถึงที่นี่ให้ได้ แม้เจอโลมเนี่ยจะเห็นว่ามันยากมากเพราะพ่อเนี่ยทำมาเป็นร้อยครั้งแล้วยังทำไม่ได้เลยทำให้เฟลมิงเนี่ยก็เลยอ้างว่าเขาเนี่ยอยากลองทำดู หากสำเร็จก็จะได้มีของขวัญให้กับแมรี่กับเจอโลม รวมทั้งลูกที่กำลังจะเกิดมาของเขากับแมรี่ด้วย และเจอโลมเนี่ยก็เห็นว่าเขาเนี่ยดูรักพี่สาวของเขาจริงๆ จึงได้แต่เตือนว่าหากขึ้นไปที่นั่น จงอย่าดื่มกับพวกคนคุมน้ำก็พอ โดยหลังจากเหตุการณ์ที่พ่อเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วนั้นนะครับ ตัวของเฟลมิงฆาตกรสุดเนียนก็ได้เข้ามาทำหน้าที่เป็นคนส่งของแทน โดยเฟลมิงเขาเนี่ยก็ได้เอาซิมมาส่งของรวมทั้งแอลกอฮอล์ให้บนยอดเขา แต่ตัวของเขาไม่ได้ทำตามที่เจอโลมเตือน โดยตัวของเฟลมิงก็ได้ไปนั่งดื่มเหล้ากับพวกคนคุมน้ำ และเขาก็ทำเป็นพูดว่าเขาเนี่ยเห็นใจเออร์เนสมาก และเขาเนี่ยก็เริ่มซักถามถึงเรื่องที่คนคุมน้ำเนี่ยทำร้ายเออร์เนสก่อนที่เขาเนี่ยจะตาย โดยหลังจากนั้นตัวของเฟลมิงเนี่ยก็เลยต่อรอง ขอให้พวกคนคุมน้ำส่งน้ำไปยังเส้นทางน้ำบ้านเออร์เนส และคนคุมน้ำเนี่ยก็เลยบอกว่าจะลองดูให้ และไม่นานนักหลังจากนั้นนะครับ น้ำเนี่ยก็ได้ถูกส่งผ่านท่อมายังที่ดินของเออร์เนสในที่สุด โดยหลังจากที่มีน้ำต้นข้าวเนี่ยก็เริ่มแทงยอดขึ้นมาจากผืนดินทราย และเมื่อข้าวออกรวงสีเหลืองทองอร่ามสวยงามไปทั้งทั่วแผ่นดิน แมรี่เนี่ยก็ได้แต่งงานกับเฟลมิง และเฟลมิงเนี่ยก็เข้ามาดูแลพืชผลของครอบครัวครับ จนวันหนึ่งแซมมวลเนี่ยก็ได้มาบอกลูกชาย ว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยไม่ใช่ของเออร์เนสหรือของใครทั้งนั้น แต่มันเนี่ยเป็นของธนาคาร แต่ทว่าเฟลมิงเนี่ยก็ไม่เชื่อ จนพ่อเนี่ยต้องอธิบายว่าฟาร์มของเออร์เนสโดนธนาคารยึดจำนองมาหลายปีแล้ว แต่เออร์เนสเนี่ยไม่ยอมย้ายออกเลยไม่มีใครซื้อ แต่ตอนนี้เนี่ยมีน้ำไหลผ่านแล้ว มันเนี่ยอาจจะขายออกก็ได้ ทำให้เฟลมิงที่ได้ยินก็โมโหมากที่บ้านนี้เนี่ยเป็นหนี้อยู่จำนวนมาก และเมื่อได้รู้สถานการณ์ของบ้านนี้มาจากพ่อของตัวเองนะครับทำให้ต่อจากนั้นตัวของเฟลมิงก็เลยขับรถขนเจ้าซิมออกไปจากบ้าน โดยบอกเจอโลมแค่ว่าเขาเนี่ยต้องไปบนยอดเขา โดยคืนนั้นเขาเนี่ยก็ได้จัดการหลอกให้ล็อบบี้ขายลูกของตัวเองได้ โดยเขาเนี่ยได้เอาเงินไปทั้งหมดครับ และพอล็อบบี้รู้ว่าถูกหลอกก็โวยวายไม่ยอม สุดท้ายเขาจึงถูกยิงตาย และยังตกลงไว้ว่าหลังจากแมรี่คลอด ตัวของเขาเองเนี่ยก็จะขายลูกของตัวเองด้วย โดยเฟลมิงก็เกือบถูกเก็บได้ครับ แต่เขาเนี่ยก็หนีออกมา โดยทิ้งให้ซิมเนี่ยถูกยิงแทนตัวเองไป โดยพอวันต่อมาเขาเนี่ยก็ได้บอกสองพี่น้องว่า เขาได้เงินมาจากการเอาซิมไปขายให้ล็อบบี้ และเขาเนี่ยก็เป็นคนช่วยฟาร์มแห่งนี้เอาไว้ทำให้แมรี่ที่ได้ยินก็ดีใจไปกับเขา แต่เจอโลมเนี่ยไม่ได้ดีใจด้วยเลย และอีกที่ทางด้านหนึ่งทางด้านของเจ้าซิมที่บาดเจ็บ ในตอนนี้นะครับ ตัวของมันเนี่ยก็ได้เดินกระโผกกระเพกข้ามทะเลทรายก่อนจะเข้าไปในเมือง จนชายเจ้าของร้านสินค้าอัตโนมัติ ที่มีชื่อว่าแคลวินได้เห็นมันเข้า ก่อนจะได้พามันไปที่ร้านของเขา โดยแคลวินเนี่ยก็ได้วิทยุไปตามชื่อ และก็เบอร์บนตัวซิม ซึ่งติดไว้ว่าเป็นของเออร์เนส และเจอโลมเนี่ยก็เป็นคนรับสาย จึงได้รู้ว่ามันเนี่ยถูกตั้งค่าให้เดินกลับไปหาแคลวิน ซึ่งเป็นคนสร้างมันขึ้นมา และตอนนี้มันเนี่ยก็อยู่กับแคลวินแล้ว และพอได้รู้แบบนั้น เจอโลมเนี่ยจึงไปหาเฟลมิงที่ลานแข่งนกพิราบของแซมมวน และเขาเนี่ยก็บังเอิญเห็นว่าซูดเนี่ยนั่งอุ้มตุ๊กตาเด็กที่ห่ออยู่ในผ้า พอล็อบบี้เนี่ยบอกให้เธอทำแบบนี้ คนอื่นเนี่ยจะได้ไม่สงสัยทำให้เฟลมิงเนี่ยก็เลยรีบพาซูดออกไปจากตรงนั้นก่อน โดยที่ต่อจากนั้นนะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาที่บ้าน โดยที่ในตอนนี้สองพี่น้องเนี่ยก็กำลังกินข้าวอยู่กับเฟลมิงทำให้เขาเนี่ยก็เลยถามเจอโลมถึงเรื่องที่จะคุยด้วยที่สนามแข่งนก เจอโลมเนี่ยก็เลยโกหกไปว่าเขาเนี่ยได้รับวิทยุจากโรงพยาบาล บอกว่าแม่อยากให้เขาไปเยี่ยมเลยจะไปขอยืมรถจากเฟลมิงหน่อย แต่เฟลมิงเนี่ยก็บอกให้เขานั่งรถบัสไปแทน ทำให้เจอโลมนะครับจึงออกเดินทางไปเพื่อจะไปข้ามชายแดน แต่เขาเนี่ยยังเป็นผู้เยาว์จึงไม่ได้ถูกรับอนุญาตให้ผ่านไป แต่ทว่าเจอโลมเนี่ยก็ได้หญิงสาวชื่อแอนนาช่วยพาข้ามไปครับ โดยให้เขาเนี่ยจ่ายค่าพาข้าม และเธอเนี่ยก็พาเขาขึ้นไปซ่อนบนรถเพื่อแอบพาข้ามไป และพอข้ามไปได้แล้ว แอนนาเนี่ยก็บอกเขาว่าขากลับเนี่ยไม่ต้องให้ใครพากลับ เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไม่ตรวจอะไรอีกแล้ว จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็แยกย้ายกันไป โดยพอถึงรุ่งเช้านะครับ ตัวของเจอโลมก็ได้ออกเดินทางไปหาเคลวิน จนเขาเนี่ยได้เจอกับแคลวินครับ ที่พาเขาเนี่ยไปเจอเจ้าซิมที่กำลังถูกซ่อมอยู่ พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าเมื่อ10 ปีก่อน ตัวของเขาเนี่ยได้ขายซิมให้กับโครงการปลูกป่า มันเนี่ยผ่านมือเจ้าของมาถึง 6 คนแล้ว และตัวของแคลวินยังได้อธิบายความสามารถของซิมให้เขาฟังอีกว่า ตาของมันเนี่ยใช้ระบบเลเซอร์นำทางเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง อีกทั้งลูกตาของมันยังบันทึกการเดินทางของมันไว้ด้วย ทำให้เจอโลมนะครับจึงเปิดบันทึกดูย้อนหลัง ก่อนที่เขาจะได้รู้ว่าเออร์เนสเนี่ยตายยังไง โดยหลังจากถูกปาหินใส่ ตัวของเฟลมิงยังได้ลากเออร์เนสไปตามเขาเพื่อขึ้นไปยังยอดเขาอีกด้วย และพอได้เปิดกล้องดูแบบนั้นพอเจอโลมได้รู้ถึงสาเหตุการตายที่แท้จริงของพ่อตัวเองเขาเนี่ยก็รู้สึกโกรธมากก่อนที่เจอโลมเนี่ยจะกลับมาที่บ้านก่อนที่เฟลมิงเนี่ยจะตื่น โดยพอเฟลมิงตื่นขึ้นมานะครับเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าซิมเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วและก็ทำเป็นดีใจว่าล็อบบี้เนี่ยคงเอามาคืนให้พวกเขาแล้วทำให้เจอโลมเนี่ยก็เลยแกล้งถามเฟลมิงว่าเอาซิมกลับมาได้ยังไงเพราะเขาเนี่ยเจอมันที่โรงนาตอนเขาเดินข้ามถนนเข้ามาแต่เฟลมิงเนี่ยก็ยังยืนยันว่าล็อบบี้เนี่ยคงเอามาคืนเองถ้าไม่เจอโลมจึงแค่ทำเป็นแปลกใจแต่ก็ดีใจที่มันกลับมา โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นตัวเจอโลมเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมแม่จริงๆและเขาเนี่ยก็ได้คุยกับแม่ครับแต่ก็โกหกแม่ไปว่าเฟลมิงเนี่ยเป็นคนดีดูแลแมรี่ได้อย่างดีเพื่อให้แม่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลอะไร และหลังจากนั้นเจอโลมเนี่ยก็ได้ออกไปล่าสัตว์กับเฟลมิงเขาเนี่ยแอบเล็งปืนใส่ด้านหลังของเฟลมิงและก็ยิงใส่กวางโดยให้ลูกกระสุนเนี่ยเฉี่ยวเฟลมิงไปแค่นิดเดียวทำให้เฟลมิงเนี่ยตกใจไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับ โดยมาถึงตอนมื้อเย็นเจอโลมเนี่ยก็ได้บอกว่าวันนี้เนี่ยเขาได้คุยกับล็อบบี้ผ่านทางวิทยุมาด้วยทำเอาเฟลมิงเนี่ยสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีโดยเจอโลมเนี่ยก็บอกว่าล็อบบี้เนี่ยตามหาเฟลมิงอยู่แต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนหรือเป็นยังไงบ้างแล้วก็ยังปลอมเป็นล็อบบี้ส่งจดหมายมาหาเฟลมิงเพื่อนัดให้เขาเนี่ยออกมาเจอกันจนเฟลมิงเนี่ยหลงเชื่อกลอุบายนี้ครับ โดยที่ต่อจากนั้นในวันต่อมานะครับในวันนี้เฟลมิงเนี่ยจึงได้พาซิมออกไปหาล็อบบี้ตรงยอดเขาที่นัดพบกันในจดหมายแต่ตัวของเฟลมิงเนี่ยก็ไม่ระวังพลาดท่าเดินตกลงไปในหลุมกับดักของเจอโลมครับและเขาเนี่ยก็ขาหักอยู่ในนั้น ในขณะที่เขาเนี่ยได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญให้คนออกมาช่วยเจอโลมเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเหนือปากหลุมเพื่อแสดงให้รู้ว่าเขาเนี่ยรู้ความจริงหมดแล้วเฟลมิงเนี่ยเลยพยายามจะแก้ตัวว่าการตายของเออร์เนสเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุก่อนจะตะโกนขอความช่วยเหลือออกไปอย่างสิ้นหวังแต่สุดท้ายเจอโลมเนี่ยก็เหนี่ยวไกยิงเข้าไปที่หัวของเฟลมิงเพื่อแก้แค้นให้พ่อของเขา และหลังจากยิงเสร็จเจอโลมเนี่ยก็ได้พาซิมเดินกลับมาที่บ้านเขาเนี่ยไม่ได้บอกแมรี่ที่กำลังท้องแก่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยผ่านไป2วันแมรี่เนี่ยก็กระวนกระวายที่เฟลมิงเนี่ยหายตัวไป แต่เจอโลมเนี่ยก็บอกแค่ว่าให้พี่สาวเนี่ยรอต่ออีกสักหน่อยแล้วก็ชวนคุยเรื่องว่าเด็กในท้องเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแทน โดยสองพี่น้องเนี่ยก็ยังคุยกันอีกว่าจะพาแม่กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน จนวันเวลาเนี่ยได้ผ่านไปที่บ้านเนี่ยมีเพียงสองพี่น้องที่ยังอยู่ด้วยกันแมรี่เนี่ยยังคงเฝ้ารอเฟลมิงและก็จัดจานกินข้าวเผื่อเขาอยู่ทุกมื้อและตัวของเจอโลมนั้นเขาเนี่ยก็หวังว่าหลานเนี่ยจะออกมาเป็นเด็กผู้หญิงพอรู้ว่าพี่สาวเนี่ยอยากได้ลูกสาวก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Young Ones โดยผมเนี่ยหลังจากที่ดูเสร็จ ก็คิดว่าหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่แสดงให้เห็นได้เลยว่า ใครทำอะไรเอาไว้ ไม่นานสิ่งนั้นเนี่ยก็จะคืนสนองคนคนนั้นแน่นอนครับ เหมือนกับเฟลมิงที่เขาเนี่ยเนียนไปฆ่าพ่อของเจอโรม แล้วก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่เขาเนี่ยก็ลืมคิดไปว่าความลับเนี่ยไม่มีในโลก จนสุดท้ายเจอโรมที่รู้ความจริง ก็กลับมาทำกับเขาในแบบที่เขาเนี่ยเคยทำกับเออร์เนสไว้นั่นเอง และถ้าหากใครเนี่ยกำลังหาหนังแนวเอาชีวิตรอดมันๆอยู่ เรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ลองหามาดูกันครับ มันสนุกใช้ได้เลยทีเดียว และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 5.8 เต็ม 10 คะแนน ส่วนใน Wanna Tell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่อง แล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้อัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงให้ดูกันอยู่เสมอสำหรับวันนี้พวกเรา I WANNA TELL เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ